สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมนะครับ ควายขุนภายในฟาร์ม ก็ควายขุนชุดนี้ก็เลี้ยงมาหลายเดือนนะครับ นอกเนื่องจากประเทศจีนนะครับ ปิดประเทศนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะขายควายได้ครับ ก็เลี้ยงมาอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ เดี๋ยวพาชมควายครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าอ้วนเลยนะครับ ควายนี่ครับ ก็กำลังกินหญ้านะครับ เพราะว่าเพิ่งไปตัดหญ้ามาให้ควายครับ นี่ครับ ควายในฟาร์มผมก็มีอยู่สามแถวนะครับก็หญ้าที่ตัดมานะครับ ก็เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ ก็ใช้รถตัดหญ้าครับ เลี้ยงควายฟาร์มผมมีอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าขายควายชุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นควายขุนตัวเมียบ้างครับ ควายขุนตัวเมียจะไปประมาณอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ทางแพร่ทางน่านนะครับ ก็ขายดีครับ แต่ควายขุนตัวผู้ช่วงนี้ไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ ก็จะเห็นควายนะครับ ก็จะอ้วนเลยนะครับ นี่ครับก็ตัดหญ้าสดมาให้กินควายจะกินดีนะครับ แต่ช่วงนี้หญ้าจะเปียกหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันครับ นี่นะครับ ควายขุนชุดนี้ถือว่าขุนอ้วนเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายครับ
ดึงไปนู่นนะ จะขี่ลงไปเลยอ่ะ
นี่ครับจะเห็นว่าควายถือว่าเต็มแล้วนะครับ จริงๆแล้วเลี้ยงควายขุน ที่ผ่านมาก็ เลี้ยงเต็มที่อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถึงสองเดือน ก็ขายได้ครับ แต่ช่วงนี้จะ เลี้ยงนานนิดนึงครับ ก็ถือว่าร้อยใหญ่ครับ ปกติเลี้ยงควายผมจะซื้อควายติดเนื้อมานะครับ ถ้าซื้อควายติดเนื้อมาก็จะเลี้ยง ไม่นานครับ ก็สามารถขายได้ แต่ช่วงนี้ ก็ทราบกันอยู่ครับ เป็นช่วงโควิดครับ ก็ไม่สามารถส่งออกได้ครับ ก็ช่วงนี้ท่านใดถ้าหันมาเลี้ยงควายขุนนะครับ ก็ จะแนะนำนะครับ ควรจะซื้อควายที่อยู่ราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ แต่ควายช่วงนี้จะค่อนข้างราคาแพงนิดนึงครับ ที่แนะนำให้เลี้ยงควายราคา สองหมื่น ต้นๆนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าประเทศจีนจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้เลี้ยงควายขุนระยะยาวครับ เพราะว่าควายเล็ก ที่ราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆหรือหมื่นปลายๆนะครับ ก็เราสามารถเลี้ยงนานได้ครับ ถ้าเราเลี้ยงควายรุ่นนี้ ควายรุ่นนี้จะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ โตทั้งได้ทั้งเนื้อนะครับ ได้ทั้งโครงสร้าง ถ้าเจอหญ้าแบบนี้จะโตดีครับ แต่จะได้ทั้งโครงสร้างนะครับ ได้ทั้งเนื้อ แล้วก็รอเวลา ถ้าซื้อควายรุ่นผมรุ่นนี้มานะครับ บางครั้งก็ควายโครงใหญ่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปนาน มันก็ไม่ได้ใหญ่ตามนะครับ เพราะว่าควายบาง ไซส์นะครับ บางขนาดก็จะตันนะครับ แต่ถ้า ควายสูงตันแล้ว และเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ค่อยได้ราคา ก็เหมือนเลี้ยงนานนะครับ เลี้ยงนานแต่ว่า จะได้ กำไรน้อยครับ ถ้าท่านใดซื้อควาย รุ่นๆมาครับ ควายประมาณขวบนึงครับ ประมาณปีปีครึ่งนะฮะ มาเลี้ยงก็จะได้เลี้ยงแบบระยะยาวครับ นี่ครับ จะเห็นควายนะฮะ กินหญ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงครับ นี่จะเป็น ด้านหลังนะครับ ของควายสองแถวนี้นะครับ ควายสองแถวนี้จะหันท้ายชนกันครับ ก็เกษตรกรหลายท่านแล้วครับที่เลี้ยงควายขุนตัวผู้นะครับ ช่วงนี้หันมาซื้อควายตัวเมียเข้าขุนกันเยอะครับ ก็ปรับเปลี่ยน ตามนะครับ อันไหนขายง่ายก็เราก็ซื้อ มาเลี้ยงครับ ถ้าเราเลี้ยงนานไปแล้ว ไม่สามารถที่จะขายออกได้ก็จะทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นนะครับ เลี้ยงควายครับไม่มีขาดทุนครับแต่ จะได้กำไรน้อยนะครับ พอเราได้กำไรน้อยมาหักต้นทุน ที่ เราซื้อหญ้านะครับ บางท่านก็ซื้อหญ้าเลี้ยงนะครับ มาหักค่าใช้จ่าย กำไรเราก็จะเหลือน้อยครับ ถ้าควายขายดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ทางคอกผมก็ ถ้าขายควายชุดนี้ไปได้ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวเมียบ้างครับ เพื่อจะให้ขายง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ก็ ทางผมจะให้กินหญ้า แพงโกล่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหญ้าชนิดอื่นปนแล้วก็ไม่ได้เสริมหัวอาหารครับ เลี้ยงแต่หญ้าแพงโกล่านะครับ ช่วงนี้ หญ้าก็ไม่พอขายนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้เพี้ยเข้ามารบกวนครับ เป็นเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแหวงแมงวีขาว แล้วก็พวกแมลงปากดูดนะครับ มันลงในแปลงหญ้าก็ทำให้แปลงหญ้าไม่สามารถ เจริญเติบโตได้ดีตามปกติครับ หญ้าก็เลยไม่พอที่จะ เลี้ยงขาประจำนะครับ เมื่อวานขาประจำที่ เขาไม่มีหญ้านะครับ มาซื้อหญ้าผมไปเลี้ยงประจำ ก็มาเมื่อวาน ก็หญ้าสั้นเกินไปครับ ก็ให้คุณลุง ไปดูหญ้า แปลงของเขาที่พอจะมีอยู่บ้างนะครับ ข้างบ้าน แล้วก็กินฟางเสริมไปครับ บางท่านก็ใช้หญ้าหมักนะครับ นี่ครับก็จะเห็นควายชุดนี้ถือว่าอ้วนเต็มโค้งนะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะ ด้านหลังถือว่าเต็มแล้วนะครับ แบบนี้ ก็เลี้ยงควายขุนให้อ้วนนะครับ ก็เลี้ยงแต่หญ้าอย่างเดียวก็อ้วนได้ครับ เกษตรกรบางท่านก็ ให้หญ้าหมักบ้างนะครับ ก็หัวอาหารบ้าง แล้วก็สลับกับหญ้าสดบ้างครับ แต่ที่ผมเลี้ยงก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่าล้วนๆนะครับ หญ้าแพงโกล่าอย่างเดียว ถ้าเกษตรกรท่านใดจะหันมาเลี้ยงควายขุนนะครับ ก็ช่วงนี้แนะนำนะครับ เป็นควายขุนตัวผู้รุ่นเล็กครับ กับควายตัวเมียนะครับ ควายตัวเมียก็เป็นพวกควาย โค้งนะครับ ควายโค้งก็คือควายที่ มีอายุนะครับ ที่ไม่ได้เป็นแม่พันธุ์แล้ว หรือ เขาขายแยกนะครับ กับลูกก็เอาแม่มาเข้าขุนต่อครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ